สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการคัดลอก ไปใส่โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เอาเปรียบผู้อื่นครับ เมื่อวานนี้มาเจาะหนึ่งครับ แต่ว่าวิ่งรูดมาถึง3น้อยเลยครับ มาพิเศษเนาะครับ แอดให้13มา31ครับ แต่ว่า1ก็มาถูกน้อยเลยครับ ระวัง7ก็มา2น้อยครับ พอสมควรครับเมื่อวานนี้ ครับ เลขเด่น เลขวินครับ87013ครับ วิ่งรูดครับ วิ่งรูด7กับ8ครับ ถ้าเป็นตัวเดียวเน้นๆครับเน้นๆตัวเดียว8ครับ เบิ้ลก็เป็น88นี่แหละครับ7788ครับถ้าเป็นเบิ้ล7788นะครับ แนวทาง2ตัวเจาะครับ2ตัวเจาะก็มี70 71 73 78ครับ80 81 83 85ครับ ตัวระวังครับ ตัวระวัง3ตัวครับ3ขออภัยครับเป็น3ตัวก่อนครับ870 701 031 137 837ครับ ตัวระวังครับ เขาดีครับตัวระวัง มาประจำครับ3ครับ ระวัง3ครับ เน้น3436เด้อครับ เป็น3436นะครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ แต่ว่าของแอดก็เขายาวๆมาตลอดนะครับมีเขาหน่อยเขาหลายครับเมื่อวานนี่ก็เขาพอสมควรครับเขาตัวเจาะเขาวิ่งรูดครับ ครับถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ หรือถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้ามื้อนี้ก็ คือเก่าครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ